ชมนูกองกำลังนเรศวรร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่อำเภอแม่สอดนะครับก็ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ เหตุอุทกภัยในพื้นที่บ้านแม่ตาวกลางหมู่ 2 แม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ตรงนี้เนี่ยนะครับน้ำจากคลองแม่ตาวแพะล้นตลิ่งนะครับ ทางหน่วยงานต่างๆก็เข้าไปช่วยกันขนย้ายสิ่งของทรัพย์สินมีค่าดำเนินการขนกระสอบทรายเพื่อนำไปป้องกันบ้านเรือนให้กับประชาชนในพื้นที่ สำหรับเขตพื้นที่อำเภออุ้มผางเนี่ยนะครับเรียกว่ามีฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมในพื้นที่ บ้านเดลอคีหมู่ 3 ตำบลหนองหลวงอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ทางหน่วยงานนะครับจึงได้สำรวจความเสียหายเบื้องต้นพบว่า มีบ้านเรือนที่โดนน้ำท่วมไปแล้ว 19 ครัวเรือนนะครับแล้วก็มีทรัพย์สินเสียหายบางส่วนแต่ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต ซึ่งปัจจุบันนะครับกองร้อยทหารราบที่ 1422 ร่วมกับเทศบาลตำบลแม่กลองดำเนินการสำรวจความเสียหายเพิ่ม แล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำเพื่อเตรียมการช่วยเหลือได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ค่ะ